ว่า น้องเอิ้นหา ได้ยินละเสียงน้องบ่ ฮัลโหลได้ยินบ่ได้ยินเสียงน้องบ่ โทรหากันแล้ว message กันแล้วหรือสัญญาณบ่พอ ผ่านเฟซบุ๊กที่เคยติดต่อ บ่มีแววอ้ายสิตอบมา เบิดปัญญาแล้ว บ่มีแนวมาเป็นที่พึ่ง จึงเอิ้นอายใส่หม้อหนึ่งหอบความคิดถึงจากใจไปหา หนุ่มมหาลัยหรือว่าอายไปมีปัญญา เว้าให้ฟังก็ได้ดอกนะ หากแต่ใจลา สิกัน ใจ ลืม
จักบ่เมานะบ่ได้ยินเสียงโทรศัพท์เนาะสุปนีเอ้ย
น้องสลาสุปนีสีแก้วขอทักทายสบายดีเด้อพี่น้องทางบ้านหัวคำเบอร์สุโขสุคน แล้วก็พี่น้องทางบ้านดงน้อยบ้านใกล้มิตรสิทธิ์ใกล้เคียงกันเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแห้งเบิร์สุโขสุคนพี่น้อง อายเอ๋ย หัว น้องเอิ้นหา ได้ยินละเสียงน้องบ่ ฮัลโหลได้ยินบ่ได้ยินเสียงน้องบ่ โทรหากันแล้ว message กันแล้วหรือสัญญาณบ่พอ ผ่านเฟซบุ๊กที่เคยติดต่อ บ่มีแววอ้ายสิตอบมา เบิดปัญญาแล้ว บ่มีแนวมาเป็นที่พึ่ง จึงเอิ้นอายใส่หม้อหนึ่งหอบความคิดถึงจากใจไปหา หนุ่มมหาลัยหรือว่าอายไปมีปัญญาเว้าให้ฟังก็ได้ดอกนะ หากแต่ใจลา สิการ ใจ ลืม เอิ้นอายใส่บ่หนึ่ง เพลงน้องสลามุกดาวันแต่ว่าเมื่อนี้น้องสลาซุปนี่ขอเขาเบิร์หรือว่าห้องสู่พี่สู่น้องฟังเด้อพี่น้องเด้อ ฟังเพลงซึ้งๆซาๆไปสักวันหากประทานอาหารไปพร้อมฟังเพลงไปนำพี่น้อง
ดาว
ครับเขาจังสิเสร็จเนาะอาจารย์
มือนี้สูละเจ้าใหญ่บ่แดงละแดงโอ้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  ย
กราบทักทายสบายดีค่ะพี่น้องตอนเด็กๆ ตอนนี้เป็นเวลา
ข้าแพ้เจ้าบ่ลืมเด้อน้อง ทางหมดแดงบ่เคย สีแพ้
สี่ทุ่มจ้าสี่ทุ่มสี่ทุ่ม
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ชื่อ
สาวนางอย่าอยู่ตรงแต่ไม่แต่
เศร้าสองโมงค่ะ
ไม่แต่ตะวันนั้นพี่บ่ลืมนะแม่
เศร้าสองโมง
โอ้ย
ฮะเฮ้ย
เฮ้ย
สาวสุปรีออกงานพี่น้องอยู่ที่บ้านหัวคำบ้านหัวคำบ้านหัวคำบ้านดงน้อยหัวคำบ้านดงน้อยกับหัวคำนี่มันสิติดกันพี่น้อง
ลา ละสาวคำนั้น พอแต่เลี้ยวเห็นนะ ข้ามานั้นพี่น้อง
ดงน้อยก่อนแล้วก็หัวคำ
บ่ให้ความใส่ดีบ่
เอาผ่านดงน้อยมาหัวคำพี่น้องมื่อนี้มาหัวคำ
น้องโต เห็นจังไร คนใครใคร คือเราโอ้ไปนอน
จะเป็นเมืองอุทุมพรเมืองอุทุมพรเด้
สิพอ บ่ใส่
อ
มันดักหอเอา
ทางไปเซโน
บ่อายละผู้ดักนั้นแกอาภัพละยามดีกันน้ำดี
พี่น้องทางไปเซโน
ที่แกงสาวจะสวาข้าไปมาสาวนางอย่าจะหอ ถึงทองอย่าสุขีโอ้ยนั้นละดาสนานวลลีละ ละดาสนานวลลีเออจะเมื่อเป็นเกิดพอนางเด
เสียงมาทางไหนเสียงมา เฮ้ย
อากาศมื่อนี้ฮ้อนฮ้อน ฮ้อน
โอ้ย น้อง
ผมนั้นร่อนจักสิเบิดหัวอะไรพี่น้องแล้วน้อยๆเดียว แล้วผมน้อยเดียว
คำแพงคำว่าจบก็คือน้องคำว่าข้ามก็คือน้องอยากดมเดียน บ่เจ้าดัง เดนอ ข้าเอ้ยคนเขียนอะไรเราจะเอา
เฮ้ย
จากจะหอมแก้ปัญหาน้องมาเด้อ โอ้ ย
ขอเสียงทางไหนขอเสียงนะ เฮ้ยเฮ้ย
เกี่ยวกันสารวันเกี่ยวกัน เกี่ยวกันสารวันเกี่ยวกันเกี่ยวกันเลยแล้วเสือพงต่อ
เชื่อ
โอ้ยนะ เบียลงสารวันเบียลง เบียลงสารวันเบียลงเบียให้งามให้มันดังจำดินเบียให้งามให้มันดังจำดินกันให้ดีก็ให้รวยพันเท่ากันให้ดีก็ให้รวยพันเท่า ลุกขึ้นสารวันลุกขึ้น ลุกขึ้นสารวันลุกขึ้น ลุกขึ้นแล้วแล้วก็เสือพนเท่าเสือแม่เสือพอนี่มาบวชน้ำกันสารวันนี้ลุกขึ้นเบียลง
สุด
โอ้ยดาราครับเอ้ยพอจะมา ถึงนี้สารวันอาจจะขอลาก่อนขอเจ้าก่อนสารนอเท่านี้ ที่นาดังพบกันไว้นั้นละนาสนานวลลีนะ
เฮ้ย
เวลาสินาล้วนดีนะกินแต่กองสองเบือลบจอกองกินแต่เกียร์สมาเลียสิดิงนุ่งใส่แต่กินโตโตจะสองมือสองไปบ่ายเด้ก็สองมือสองไปอยู่วังเด้
ขอเสียงอาณาสายดำได้เด้อ
หัวจนไอคนกอง และพระเอก
พี่พี่
อากาศแบบ ร้อนร้อน
เอาเดี๋ยวพ่อตีคิงได้พี่น้องเด้อ สู่ชนน้ำกันพี่น้องเนาะ ชุด เฮ้เฮ้เฮ้
เพลงยัง เพลงยัง
ชิชิชิ ฮึฮึ
คณะ
ขอบใจด้วยเบียร์ด้วย ปีนี้ภายในแปดร้อยล้านก็แล้วกันว่าสันเนาะ
สู่ชนน้ำกันเอวเอวทางไหนเอว ฮึฮึฮึ ขอเสียงแม่ห้างแม่หมายเนี่ยเด้อ
เจ้าไอ้คน มองมีผัวเมื่อรอคือเขา
พี่พี่
ไอ้บ่น้องเจ้า ผัวเจ้า บ่มีบ่
เฮ้เฮ้เฮ้
บ่มีรถดู ไปไปเก่า หัวสองเฮาจน
ชิชิ
ไอ้บ่ที่พาเก็บผลเก็บผ่านกระโดดรวมพากันเฮา
ชิ
ผัวยังรักเจ้า
เฮ้เฮ้
เท่าชีวิตสีวา
เฮ้เฮ้เฮ้
อย่าห่างอย่าปาผัวบอกได้ว่าผู้เดียวแข็งแข็ง
เฮียเฮียเฮีย
แต่ ผู้ใดสิว่าสิเมาอย่าโศ
ขอเสียงนะแม่ขอเสียงนะ
ผัว ไอ้คนมองอายอยู่บ่ มีผัวแบบนี้ รถใหญ่อายก็บ่มีไปมาทางพี่ยานเจ้าลำเชี
พี่พี่
พี่กูเขาได้ มาเถือรถใหญ่อายใจสา สู้ด้วยกันจะเมื่อจังพาให้คนเบิกบาน ให้โลกอีสาน เฮ้เฮ้เฮ้เจ้าอายคนมองอายอยู่บ่มีผัวต่ำต้อย ทุกอย่างน้องอย่าถอย ให้สู้เพื่อคอยเด้อภรรยา พี่ผู้แค่เลี้ยงมา อนาถาคนใดเลี้ยงไก่ สองเฮาคอยเป็นคอยไป บ่ห่างเก่าไว้
ขายดีอยู่บ่ยา ขายดีอยู่บ่
บ่ดีปานใด
ยังหลายเติบเนาะ สิบสองโมงแล้วพี่น้องสิบสอง สิบสามโมงแล้วตอนนี้ แม่ค้าเขาก็ยังขายบ่เบิด อ้าวสิเมื่อแล้วติ ถ่ายเอาผู้บ่าวก็ สิเมื่อแล้วสะบ่คือขึ้นรถซาเล้งเลย ยัง มานบ่
บ่ได้มานะ
<laughs>
ไอ้ยัง บ่
อันนี้จะเป็นวงหาเงิน
เอาในบ้านชีวิตมาคำพูดกัน
สีมืดๆพี่น้อง
เออเจ้าภาพเป็นขอเลยพ่อข้าวสัก เอามาให้
เฮ้ย
เราให้
เออไอ้กับน้องร้องเพลงเป็นอยู่
เอาผักให้ทั้ง เจ้าภาพเปิดเด้อ
โดย
อาสิเป็นทักอาสหายหมัน
เอาในบ้านศิลปินสุนิลวัฒน์เออเออ ยองมาเนี่ย พี่พี่พี่ เชเช
เ
คนหลายๆเลยพี่น้อง
เจ้า เชื่อ
กระดาษ
พี่
เป็นแม่ห้างก็คือธรรมดา
เฮียเฮียเฮีย
ชีวิตคน
เชื่อ
เฮา บ่มีหยัง
เฮ้ย
แน่นอนดอกนา
พี่พี่พี่
ทำน้อง ที่หักใจมา
ฝนสิมาอะไรพี่น้องแมบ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 อยู่
ดอกนาคน
เออ
หมดทั้งหัวใจ ผมยกให้น้องทันที
ไอ้น้องเขาร้องเพลงเป็น
แม่หางลูกหนึ่ง
ช่วย พี่
ลูกสองลูกสามลูก
นี่มันดอกปีด พี่ช่างไม่เขียน เจ้าเจ้าเจ้า เขียนน้องก้องน้องก้องขวัญใจพวงมาลัยของคนในขอมา ย่าแม่ไอ เออย่าแม่ปิวย่าแม่อ้น เออโดยเขาหน่อยอ่ะเชิญเนาะเพื่อให้กันย่าเวลา
เลิกแล้วได้พี่น้องเลิกแล้ว
ย่าแม่ไอเอ้ย เอ
เออคัก
อย่าแม่ปิวแม่อ้น
เปิดสิ
อยู่บนไหนจะไหนก็น่าเนาะกำลังยกเจ้าน้อยเจ้าใหญ่กับประธานโทษคนอธิวิเกียรติทั้งคณะ พันโท
หัวหน้าวงค่ะพี่น้องหัวหน้าวง
เอ่อสมนา สมอนบรรณ
หัวหน้าอายอายอายหักพี่น้อง
เจ้า บวกกับในห้องเออ
เอออยากเขากล่องน้ำนองอีก
ประธานในห้องมาตาเฮา เออโดยเขานั้น
เดี๋ยวเสียนะให้
บวกกับ
เก็บให้
เต่างอย เจ้า ขวัญใจผมมาได้ของคนในคำคืนมานี้เนาะ
หัวหน้าวงค่ะ
เดินนครของนั่นมันก็จน โดยเขาหน่อย ยังไม่ไอเอ้ยอยู่บนในใจไหนก็นอ เออดิฉันเด็กอาย่าแม่ปิว ในแม่อุ่น
บ่ได้บ่ได้หายใจ
สามแม่ไม่เอา
บ่ได้หายใจ
ไปรุ่นเจ้านะ อุ้ย ให้เห็นใจคนหลายเนี่ยผู้จำเลยชิลงบาน เออ เบิ่งกันเด้อพี่น้องเขาเด้อ
เอาเพลงอ่ะ หักไอ้ร้ายตายกะสะ
<laughs> หลานเอ้ยเบิ่งลุงเด้อ <laughs> ทางลุงบุกเขา แม่นเอ้ย มันเอ้ยเบิ่งลุงเด้อ
หักไอ้หลาย
ใคร เห็นใจคนหลายเมีย ผู้จับลอยเชลงบาน <laughs> ไม่แดงเอ้ยกินอย่างวันนี้ ระวังมันออกทางดังเด้อกินข้าวโจรนะ เอาอะไรห่างเพื่อไม่ให้ขยะเวลาเนาะ
อยากนอนได้ยอ
แล้ววงนนี้รอบพิเศษพิเศษเพิ่นว่าเออจะไปเกณฑ์ให้พันโท เออสมนาสมร
อ๋อยอ หักไอ้ร้ายตายกะสร้าง
เจ้า บวกกับในโฮม
แม่สองน้องกะหัก
เออประธานในโฮมเฮา
หักไอ้ร้ายตายกะสร้างแม่สองน้องกะหัก
เออเนี่ยพอมาตา เออในการเต่างอยขวัญใจผมไม่ได้ของมันเนี่ยไม่ไอ เออโดยก็ได้ ติดต่อให้ตามในการย่าแม่ปิว ติดต่อให้ตามในแม่อ้นเมื่อได้บ่ อ้นนี่ใช้เด้อวันนี้ <laughs> เจ้า โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> โอ้ อ่อนซ้อนพี่น้อง สุปนีสีแก้วเอ้ย ขันเจ้าโลกอนาภาในแห่งได้เงินหลายพุ่นนะ <laughs> เออแล้วพี่ยังจนเลือสายต้นไหน ได้เท่านี้นะผู้ขาก็ดี
สองร้อยสอง
ฮะ
เลนสองร้อยสองห้า
หลานสาวผู้ขาหัวขวัญ อันนี้เช่นเนาะเพื่อไม่เกียเวลา รอบละวงนาพิเศษจัดไปเกียรติพันโท เอ่อสมนาสมรกัน ถึงรอบบอดสาย ในการ
หนูเลิกแล้วค่ะ
แนวโฮม
หนูเลิกกินเบียร์แล้วค่ะ
เออมาตาฮะเจ้ามาเด้อ
หนูกินน้ำดำนะคะ
เออ เออ
บีบโคกคนน้ำ
ออกมาออกมาถอนยายพี่จิ๊บไหล มาพี่เฮ้ยยายแม่เอ้ยโอ้โห
ไปทางไหนแหละตากล้องเฮาน่ะบ่
เจ้า โดยกันนะ
ไปเอิ้นนายบางมาก่อนเด้อ
ขอบคุณหลายๆตัวมือ